แล้วครับสวัสดีครับพวกผมครับไทย จี เอ็น นะผมนิวเกม Minecraft นะกับ Minecraft Naruto นะครับวันนี้ครับอยู่ใครฮะ
ครับผมตะวันคนเดิม
ตะวันคนเดิมนะครับผมตะวันนามินะครับก็เดี๋ยววันนี้ครับก่อนดูคลิปนี้นะครับอย่าลืม
ฮ่าฮ่า <laughs> อะไรนี้ ครับผม
คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทางช่องผมช่องตะวันด้วย
อ่า ครับผม
นะครับอ่ะนะครับวันนี้เราทำอะไรกันดีนะครับหลังจากคราวที่แล้วเราไปไอ้นี่มาฮะ
เราจะมา อ๋อใช่พี่
ตีมังกร
ซึ่งผมไม่ได้ตีเลย
<laughs> อ่าตีคนเดียวเลยส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตะวันก็โดนกาละเว้ยตอนแรกว่าจะเป็นหมวกกาละใช่ไหมนะครับแต่เออหายไปก่อนอืม
โอ้ เออเดินการนะ มันหายไปก่อน ก็สวย
อยู่ดีไม่ใช่คาถาอะไรไม่รู้อะ
โว้ทีเดียวตายเลยโอ้โหโคตรแรง
เออยังโหดอะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็เราจะมาศึกสุดท้ายของพวกเราเองนะครับโดยการ
ครับ อ่า
นะครับจะทำการแข่งกัน <laughs> ประลองประลองประลองอุตส่าห์ทำสนามแบบอ่าสองบาท
เอาวะ นี่พี่เนี่ยของรางวัลด้วยเนี่ยเนี่ยของโคตรดี
ใช่นะครับของของรางวัลก็คือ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 
ชุดโฮคาเงะ
ชุดโคเคเง่เง่
เงี้เงี้เงี้
งี้นะครับผมก็ถ้าใครได้ชุดนี้ก็คือต้องชนะนะครับมีอยู่สองอย่างก็คือนะครับมันจะมีเสมอเลยนะเว้ยคือเสมอก็คือนะครับจะแบ่งกันคือผมจะเอาชุดนี้ไปเนี่ยผมแล้วก็
อ่า ยังไงพี่
ตะวันไปสร้างหัวนะครับคนละครึ่งหัว
โอ้
ผมครึ่งตะวันครึ่ง
โคตรแย่
<laughs> คือเสมอก็คือมันจะมีแข่งสองแบบก็คือแบบใช้อาวุธพื้นฐานของนินจานะผมแล้วก็
อ่า
เป็นใช้พลังพิเศษเว้ยพลังแบบพลังต่างๆเนาะ
อ๋อ
นี่ครับอย่างแรกเลยก็คือไปลุยกันเลยไหมเอาไหม
เอาครับอ่าจัดไปจัดไปเลยพี่
ลุยแม่งเลยเดี๋ยว จัดไปนะครับผมตอนนี้เตรียมของไว้แล้ว
นี่คือของในกล่องนะครับ
นะครับแล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่งเว้ยคือไอ้คาถาที่เราสุ่มมาป่ะ
นะ
คือไอ้เนี่ยใช่ไหมเราต้องสุ่มมานะเว้ย
อ่า นี่ครับอันนี้นะ
คือแบบว่าคือคือผมแบบไม่อยากแบบเฮ้ยนี่เกินไปอ่ะแบบไงอ่ะ
ไงพี่ยังไง
<laughs> โกงโกงกันเกินไปก็เลยแบบเออเอาแบบพื้นฐานเลยสุ่มไปเลยจบจบเรื่องอ่ะ
อ๋อ จัดไป
นะครับตอนนี้นะครับมีคูไนเว้ยแล้วก็คาตานะนะครับผมพร้อมแล้วตะวันใส่ชุดด้วยนี่ชุดโจนิน
โอเคใส่ชุดก่อนเลยเพื่อความหล่อ นี่ หล่อ
ปะ
โคตรหล่อ
ปะปะโบบาตะดิ <laughs> พอแล้วครับพร้อมเปล่าพร้อมเปล่านะครับแล้วมีคาตานะนะผมแล้วก็
โอ้ โอเคแป๊บนึง อ่าจัดของอ่ะ
ดาวกระจายหกสิบสี่อันว่ะมีคูไนด้วยชอบตรงคูไนเนี่ยแหละเดี๋ยวปลาโดนเนี่ย
สุ่มเลยไหมพี่หรือยังไง
ฮะเดี๋ยวค่อยสุ่มค่อยสุ่มค่อยสุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวรออันนี้ก่อนว่านะครับเราจะแบ่งเป็นสามยกนะเว้ยต้องชนะสองในสามเท่านั้น
โอเค มา เอาวะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ฮะ
<laughs> ชนะสองในสามเท่านั้นนะเว้ยนะครับผมแล้วก็
เอามามามา
จะพยายามอย่าพยายามออกจากสนามเลยดีกว่าเว้ยเพราะว่าสนามทำเขตแดนไว้แล้วอ่ะ
หนาวโคตรเล็กอ่ะ
พร้อมยังไหม เออพร้อมยังสนามที่คนเล็กนี่แบบเลยตกกันเลยเลยเลยเว้ยพร้อมยังนะ
อ่าพี่ อ่า
พร้อมนะผมเลยทำการโยนเนื้อขึ้นมาหนึ่งชิ้นถ้าตกแล้วบวกเลยเอาตกแล้วเว้ย
อย่างนี้ก็ได้เหรออุ้ยโอ้โห
เอาดิ <laughs> เอาดิเอาดิตะวันคุณนาย
จะปั๊บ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 
โอ้โหแรงแรงดาวกระจายดาวกระจายดาวกระจาย <laughs> เอ้ยตะวันเจ็บนะเอาดิเอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงอ่ะออกเลย้ออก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  <laughs> ยึดพื้นที่ยึดพื้นที่
จะปั๊บปั๊บปั๊บเอาดิพี่เป็นไงล่ะยังไงล่ะอุ้ยอุ้ยเต้า โอ ตกน้ำ เออ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นตกแล้วพี่ใจเย็นนะใจเย็นนะ
จั่วจั่วตะวันตะวัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้หรอฮะ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ดีงงนี่งงงงเลยเอางงแล้วอยู่ไหน <laughs> งง
เฮ้ย เอาอ๋อตัวปลอมอ๋อ
เอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยเหรอพี่อ่า
เดี๋ยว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 ดิ
เอาก็เอาดิเอาดิ
เสาไฟลุกเพลิง
เอาไปดิ
อุ้ยไม่โดนโอ้โหตะวันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ล้อเล่น
อู้ เฮ้ยไม่ล้อเล่นแล้วพี่ตัวนี้
เดี๋ยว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 
เอาครับตีปับปับปับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตก
อ่ะตกแล้วเรียบร้อย
ยังเมื่อกี้ตะวันก็ตก <laughs> ตกแล้วเดี๋ยวผมโอเคหนึ่งหนึ่งครับผมนะได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เอาก็หนึ่งหนึ่งไงพี่ อ่า เดี๋ยวเราเลื่อนรีแป๊บ
ขอชัดจักรก่อน จักรก่อนตะวันเดี๋ยวนายโดนแน่เดี๋ยวตะวันตายโดนแน่ ตะวันดูดูดิตะวันเดี๋ยวนายโดนบอกเลยมีเจ็บมีเจ็บแน่นอนตะวันตะวัน
เดี๋ยวดู skill แป๊บครับ ซี วีซีโอเค
หาเจ้าไงตะวัน
ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ skill
เดี๋ยวเจอแน่นอนนะมามามาดูถูกกันโฮเคเงะในตำนาน
นะ รอเลือดรีแป๊บพี่
เดี๋ยวรู้
เอาดิเอาดิ
เอามา
เดี๋ยวเอาเลยไปละเอาเลยไปละเลยไปละ
เข้ามา อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห
อือ <laughs> อันนี้
จะตกจะตกเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
อือ
โอ้ยตายมึงโอ้โหเต็มหน้าอย่าเดี๋ยวแพ้
อือโอ้โห อือไม่ได้หรอกจังหวะนี้ เพื่อชุดโฮคาเงะ
โอ้ ไม่เกิดอยู่เนี่ยโอ้โห
อ่าอ่าอ่าเอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยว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 
โอ้ ยเมื่อกี้โดนไฟบอลอัดหน้าจะแค่โอ้โหนางไม่
อ่า มันอยู่ที่ความเฟี้ยวและทรงผมพี่
อีทำเป็นพูด
<laughs>
เดี๋ยวยกสองยกสองมันยังมีเว้ยผมบอกเลยนะครับเมื่อกี้ผมยอมแพ้ไปเว้ยถามว่าทำไม
เอาเกิดไหนวะเนี่ย อ่า อ๋อ
นะครับก็คือนะฮะถ้า ถ้ายกสองเว้ยตะวันชนะอีกใช่ไหมเราก็ไม่ต้องสร้างนะ เออเราก็ไม่ต้องสร้างรูปหน้าปะจบปะ
อ๋อ โอ้แย่
เอ้ยเป็นอะไรที่โคตรจะดีงามผมวางแผนไว้แล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ตะวันก็คือต้องสร้างครึ่งหนึ่งอะนะ
โอ้แย่ อ่า
<laughs> แต่ถ้าถ้าผมแพ้อีกรอบสองก็คือว่าตะวันต้องสร้างข้างหน้าเลยเว้ยตะวันเฮ้ยเราอ่อยให้นายเฉย
โห เอ
นี่เราอ่อยให้นายในอุจิฮะ เราอ่อยครึ่งนึงอ่ะ
อ๋องี้นี่เอง
โอ้เมื่อกี้เราอ่อยให้มานะครับเดี๋ยวใช้คาถาแล้วตอนเนี้ยมีอยู่ประมาณสิบอันนะผมสุ่มเลยนะพร้อมยัง
อ่อยให้ มา
โอเคครับผมนะครับสุ่มแป๊บ
หนึ่ง
เฮ้ยตะวันพี่เอามาผิดอันว่ะ
กดอะไรสุ่มวะพี่
<laughs> พี่เสกมาผิด <laughs> ชิบหายมันไม่ใช่อันนี้โอเคครับตอนนี้นะครับเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับในยกสองรอบสองเลย
<laughs> ครับ มา โอ้
คราวนี้นะครับใครจะได้สร้างรูปผาหน้าผาของใครเงี้ย <laughs> สร้างหัวตัวเอง่อยู่ข้างบนนั้น
ไม
<laughs> ถ้าผมแพ้คือแบบไม่มีตัวตนเลยเว้ยนะครับตะวันมึงได้ชุดไปแล้วได้เป็นโฮคาเงะเนี่ยฮะแต่ถ้าตะวันแพ้ตานี้นะครับเราก็จะสามารถถล่มหมู่บ้านได้นะครับ
<laughs> อ่ะ โอ้
<laughs> ศึกเพื่อหมู่บ้านเลยนะเว้ยตอนนี้
มาจัดไปพี่
เราเล่นมาตั้งหลาย part ตะวันอยู่ดีนายมาชนะเราเอาหมู่บ้านเราไปเราไม่ยอมบอกแล้วไม่ยอมนะครับสุ่มมาก่อน
เอาไป
โดนแน่ตะวันสุ่มแล้วเนี่ย
อุ้ยปั๊บปั๊บ
อู้ โอ้โคตรกากอ่ะ
โอเค เฮ้ยเอาเว้ย
โอ้โคตรกากเว้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ยเอาเว้ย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 
จริงเหรอพร้อมยังตะวันพี่พี่พร้อมสู้พี่พร้อมสู้เลยนะเว้ยตะวัน
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงพี่ ผมก็พร้อมพี่แป๊บนึงพี่ขอเตรียมแป๊บ
อุ้ยวันจริงเหรอพร้อมสู้พี่พร้อมอ่ะเออบอกเลยพี่พร้อมมากพี่พร้อม
เตรียมแป๊บ ผมก็พร้อมมากเหมือนกัน
พี่ขอทำการรอก่อน
ผมบัฟแป๊บได้ไหม อะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่บอกตะวันมันเป็นทริคมันเป็นทริค มันเป็นทริคโอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาว่าเอาเข้ามา
อุ๊ยอ๋อ เอาปะล่ะพี่ บัฟแป๊บเอาดิเอาดิ
เอามาดิเอาเข้ามาเดี๋ยวรอก่อนพี่วางแผนก่อนตะวัน
เอาผมบัฟหมดแล้วเอามา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา
<laughs> เอาดิ
<laughs> เอาดิตะวันในในในจะเอาเข้ามาดิมันดิก่อนเลยมา
เอาดิ
เดี๋ยวดินี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวอุ้ยหมายตีแตกอุ้ยตีแตกนี่น่ะลืมเอา
ปั๊บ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  เอาเออ
จบ <laughs> เออ มามามาอ่อนให้อ่อยให้อ่อยให้อ่อยให้ดู
อ๋ออ่อนให้เอาไม่นับอ่าอ่า
มามาเอาใหม่นะผมตอนนี้นะครับหนึ่งขอยังหนึ่ง
พร้อมเลยพี่มา
หนึ่งสอง สอง
สองสาม
สองสาม โอ้เดี๋ยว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 ดีดีเอาดิป๊อปดิป๊อปป๊อปป๊อปดิป๊อปดิป๊อปป๊อปป๊อป
ปั๊บปั๊บปั๊บเอาดิเอาดิเอาดิ เอา
โอ
เอานั่นมันออกข้างนอกเอา
้ย
ว้าว
โอ้ย นี่ตะวันตะวันเห็นยังตะวันเราโหดเปล่า
เฮ้ยพี่หนึ่งหนึ่งดิพี่มันต้องอีกตาหนึ่งดิต้องสองหนึ่งนะ
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งไงใช่ไงมันหนึ่งหนึ่งไงเมื่อกี้เราอ่อยให้นายไป
อ๋อ แล้วมันออกไปข้างนอกได้ไงวะ
พี่บอกตะวันในในโดนแล้วน่ะพร้อมยังตะวันพร้อมยังพร้อมยัง
เฮ้ย มามาพี่มา
จะเอาว่าเอาว่า
มา
หนึ่งสองสาม
อือเปิดก่อนได้เปรียบ
เอาเดี๋ยวเปิดก่อนได้เปรียบวะตะวันไม่มีทางไม่มีทาง
มีทางดิพี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตะวันก็แหลกนะตะวันบอกเลยเฮ้ยอ่ะ
ไม่แหลกหรอกไม่แหลกหรอก
เกือบแล้วโอ้ยไม่ต้องมาไฟบอลใส่อย่าดิตัว
อู้ อุ้ยตีไม่เข้ากันเลยโอ้ย
ยังไงล่ะ
นี่ก็ไมค์ครับ พี วี พี พี่ไป
เออ
เดี๋ยววะ บับครับบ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 ับ เอาดิเอาดิ
ตะวันนายยอมแพ้ไปเถอะเออ
ไม่หรอกพี่พี่ต้องยอมสิพี่
ไอ้ตะวันนายยังยอมแพ้พี่ไปเถอะ
ไม่หรอก
ตะวันตะวันเรียบร้อยเรียบร้อยโดนโดนเอาดิเอาดิหมาหมาจะกัดเออ
อุ้ยอุ้ยติดติดติดแล้ววะ เอ้ยหมากากากว่ะแค่หมาขี้ก้าง
นี่หมากากอ่ะ เอาดิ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 เขาเนี่ยงงงงดิเออ
ไม่งงหรอกพี่อือ
ค้างคาวใครมาจะบอกนั้นได้เนตรวงแหวนจริงเหรอเฮ้ยโอ้โหวะเฮ้ยไม่ใช่สิอย่าเพิ่ง
งงคืออะไร อือ เอาตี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 ล่าตีล่า
บอกก่อนบอกก่อนเอาดิเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เกือบไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยติดไอ้นี่อีกอะ
ติดติดโอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้กดผิดโอ้ยไม่ไม่นับไม่นับ
เฮ้ย
เมื่อกี้กดผิดอ่ะเมื่อกี้ไปกดโดนเลยเอาใหม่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 
โอ้ยกดผิดอ่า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  อ่าให้โอกาสมั้ย
นี่ขอเน่ได้เปล่าพี่มืดมากเลยอ่ะ
อ่าอ่า
เฮ้ยขอเน่สองสาระ
มีการหลอกอ่ะอ่ะต่อให้
เอาสองสาระเอเอาจริงเหรอ
ไม่มีพี่มีอันเดียว
เฮ้ยเอามาดิเอ้ยเฮ้ยของดีนะเนี่ยเราเนี่ย
ส่งคืนด้วยอ๋อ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 
เฮ้ยเอาใหม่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  เฮ้ยเมื่อกี้พี่พูด
เอาดิพี่เอาดิเอาดิ
โอ้ยโอ้ ย
ให้ดูครับดู
พี่เพยับเลยเหรอวะ
จุดจบคนขี้โกงไง
โอ้ไม่เลยไม่น่าเลย
ดูดูดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขโมยชุดก่อนเราชนะแล้วเราไม่ยอม
ไม่ไหวนะ ไม่ไหวว่ะ
อ่า
นี่โฮคาเงะเหรอโฮคาเงะต้องป้องกันหมู่บ้านนะ
นี่ เอาดิ อืม
วิ่งป้องกันหมู่บ้านเหรอฮะป้องกันหมู่บ้านเหรอป้องกันหมู่บ้านเหรอตะวันเรา
อือ อือ พี่เจอกระดูกอะพี่
เฮ้ยมืดว่ะอยู่ดีก็มืด
เอาว่ะ
มืดอยู่ดีก็มืดอ่ะเฮ้ยนี่โฮคาเงะเหรอโอเคไม่ไหวฮะสัตว์หางถล่มหมู่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ย เอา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 ดิเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ชุดแตก
เอาดิ
โอ้โฮคาเงะแตกฮะเฮ้ยโฮคาเงะนายไม่ไหวนะนายเดี๋ยวรอเราก่อน
อือชุด ชุด ชุดพี่พี่ชุดพี่นะ
ฮะชุดพี่เหรอชิบหายเอา ชุดพี่แตกชุดพี่ไม่แตก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 ผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ไม่มีไหนโฮคาเงะสัตว์หางบุกแล้วสัตว์หางบุก
เอาดิเอาดิเอาดิ
สัตว์หางบุกโคดาเอาดิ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกันก่อน
เอาของก่อน
เดี๋ยวก่อนแล้ว
เอาดิเอาดิ
นี่เราเอาดิเอาดิโฮคาเงะจะไปไหนโฮคาเงะ
โอ้ยเดี๋ยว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 
เผาแม่งนี่ไงเผาแม่งเลย
เอาเผาบ้านตัวเอง
โอ้ยดิโฮคาเงะโฮคาเงะอยู่ไหนโฮคาเงะเอาชิบหายบ้านไหม
เอาแล้วจบแล้วลาก่อนพี่
เฮ้ย ดิโฮคาเงะเหรอ ตัวโฮคาเงะ
ใจเย็นใจเย็นตีก็ตีไม่เข้าหรอกพี่
โอเค โอเค ไม่มีทางหรอกเดี๋ยวนี้ก็ตายแล้วแหละโฮคาเงะ
ที่จริงพี่กดดอกจันให้ผมดิพี่
ไม่กดไม่กด
เฮ้ยคนจริงก็เปล่า
เฮ้ยคนจริงก็เอาได้กดให้เลยเอาดีพี่กดให้แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะตะวัน
เออ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไรอ่ะไม่อยู่ดีในเป็นไรตะวันตะวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มืดมืด
เฮ้ยโฮคาเงะโฮคาเงะจะไปไหน
เดี๋ยวนึงใจเย็นใจเย็น
โฮคาเงะ โฮ โฮคาเงะไอ้
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
โฮคาเงะ
พี่ดูบ้านพี่
โอ้ยรุ่นไหนเนี่ยรุ่นหนึ่งเหรออุ้ยรุ่นหนึ่ง
พี่ดูบ้านพี่ เอือ
ทำหมู่บ้านเหรอ ไอ้รุ่นหนึ่งในต้องตายหมดแล้วแหละ
เฮ้ย
ยกเว้นน่าจะข้าวได้รุ่นหนึ่ง
วะ มันกลับมาอีกแล้วเอาปะละเอาปะละ
รุ่นหนึ่งไปไหน กลับมาแล้วเราเป็นไรนะ
นั่นแหละพี่
กลับมา
<laughs> เอือ
โอเคแล้วผมเดี๋ยวไปสร้างสร้างหน้าผากันแล้วก็
อ่า นั่นนะผา
ก่อนจะจบซีรีส์นี้นะครับสร้างหน้าผาก่อนเมื่อกี้ก็โฮคาเงะได้เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปสร้างหน้าผากันตรงนู้นเลยเนาะนะครับเดี๋ยวให้ตะวันสร้างเสร็จก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูตะวันสร้างแล้วแล้วกันโอเคครับตอนนี้นะครับเขาโฮคาเงะกำลังสร้างโฮคาเงะ
ไง อ๋อ เดี๋ยวเจอ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเจอรูปปั้นสุดกาก
มีรูปปั้นโฮคาเงะโฮคาเงะครับผมสวัสดีครับ
บอกเลย skill การสร้าง
ทำไม โฮคาเงะนี่เป็นของเยอะจังเลยนะโฮคาเงะเนี่ยรวยได้เราเนี่ย
<laughs> อ่าฮะ
เราเล่นมาตั้งหลาย part เรายังสู้นายไม่ได้เลยนายมาไม่กี่ part เนี่ยโฮคาเงะ นายนี่มันโอ้โหดูบ้านดิอย่าลืมมาสร้างบ้านเรานะโฮคาเงะเรายอมนายก็ได้นะโฮ
โคตรแย่แบบมาถึงแม่งบ้านแม่งบ้านไหม้
โคตรแย่อะเดี๋ยวเราเผานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเผามันรอเผา เฮ้ยชิบหายกดพูดปะวะ เฮ้ยนายรู้แผนเรายังโฮคาเงะเราจะทำอะไรรูปปั้นนายอ่ะ
เฮ้ยพี่ทำทำอะไรได้ทำอะไรได้
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเดี๋ยวนายอ่ะระวังตอนหลับอ่ะโดนหักคอแน่นอนโฮคาเงะ
อย่าไปกลัว
โอเค
มันคือตัวอะไรวะ หน้าอะไรวะเนี่ย
ฮะตัวอะไรอ่ะนี่มันคือหน้าอะไรเนี่ยวันฮะ
สงสัยอยู่พี่
ของให้ได้ไหมใส่จมใส่ตาใส่จมูกให้ไหมใส่ตา
นี่ โอ้
ใส่ปาก <laughs> เอาไปไปไป
จบแล้ว
ต้องต้องขุดเข้าไปก่อนดิเฮ้ยไม่ได้เอาโฮคิงิขุดก่อนในในต้องสร้างหัวดีๆดีไม่เหมือนวันนามิเลียเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็หัวดๆเดี๋ยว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 คิดแป๊บ
รุ่นแรกนี่เป็นโหอุจิฮะเลยนะเว้ยโอ้โหต้องสร้างดีๆหน่อยนะเว้ย
นี่นี่ ลูกตาเป็นไงล่ะ
<laughs> เขาจะอุบาท เขาจะอุบาทเลย
เท่พี่โอ้โห
เฮ้ยเท่อะ
พี่ไม่รู้จักศิลปะซะแล้ว
ทำปาก เฮ้ยนี่รูปนี่คือรูปปั้นหรือหรือก้อนขี้อ่ะเพื่อน
นี่ นี่ก็ต้อง นี่ นี่นี่คือตัวเอ้า
เอาดิ เอา
อือ
เฮ้ยทำดีๆแฟนๆเขาเห็นเล่นมาตั้งหลาย
รายละเอียด
part แล้วก่อนจบไปอ่ะเอาดีๆ
พ่อหนุ่มไปไกลสิพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มทั้งหลาย
<laughs> ฆ่ามันเออโฮคาเงะจัดการมันได้ดีมาก
อ่า
<laughs> ตรงนี้ทำไงดีครับผมตรงนี้
ดวงตาอุบาทจังวะ
เออดวงตามันอุบาทเนี่ย
เรา เราไม่มีปากเว้ย นี่นี่แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่ทำไมไม่ปากวะเฮ้ยตั้งผ้าคาดหัวหน่อยอะแต่ผมมันต้องยาวๆหน่อยเว้ยเพื่อความหล่อเหลามันมันเหมือนบ้านเลยเว้ยดูดูไปดูมานี่เหมือนบ้านอะเออตรงนี้เป็นหน้าต่าง
อุ้ย เออนี่บ้านผมเป็นไงพี่
เฮ้ยทำผมหน่อยทำผมหน่อยผมผมผมเอาทำผมหน่อยเอ้ยข้างนึงผมข้างเดียวนะแล้วอีกข้างนึงโดนชกเหรอ
นี่ไงผม อ่าเดี๋ยว
<laughs> เออเดินชกเออนี่เริ่มเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยเนาะ
ทุเรศว่ะ
เออมันทุเรศว่ะ <laughs> สร้างดีๆที่แบบเออ
นี่คือดีสุดที่แหละ
เออนะฮะ
ตั้งแต่เล่นมาแล้วพี่
อ่ะชิบหายเกิดอะไรขึ้นวะ
อ่า
อ๋อหายแล้วเมื่อกี้แม่งอยู่ดีก็ค้าง <laughs> ไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยว
เฮ้ยนี่มันรูปปั้นจริงเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไงล่ะสุดยอดเลย
อย่างนี้เหรอโหเป็นอะไรที่สุดยอดปิดตา
อ๋อ โอ้
เอ้า
นี่แล้วมันต้องต่อเติมด้วยสิ่งนี้พี่
เอ้ยเป็นอะไรที่สุดยอด
เฮ้ย
เอ้ยไฟโอ้ยฝนมันตกอะไรตรงนี้
เอ
อุ้ย
เกือบแล้ว
เฮ้ยอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมครับโอเคครับท่าน
อ่า นี่นี่คืออ่าอ่า
เฮ้ยพอสร้างเสร็จแล้วฝนตกเลยว่ะ
เฮ้ยเป็นไงล่ะศักดิ์สิทธิ์
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลย
อุบะ
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวต่อนี่ตรงนี้อ่า
<laughs> อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีก็ค้างอยู่ดีก็ค้าง
ใครค้างพี่ค้างเหรอ
พี่พี่ค้างพี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆโอเคเอางี้ดีกว่านะครับก็นี่ครับเกมก็ได้ค้างไปเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ครับเดี๋ยวให้ตะวันสร้างจนเสร็จนะฮะไม่รู้แม่งทำพิษอะไรไว้หรือเปล่า
อ่า นี่
เดี๋ยว
สุดยอดแล้วจริง
ดูจากการโคตรค้างเลยนะครับก็ซีรีส์ Naruto เป็นไงตะวันหนุกมาก
ๆอ่าก็ก็หนุกดีนะถ้ามันไม่มีบั๊กนะพี่
พูดได้หลาย part นะครับก็ถ้าไม่มี bug อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็น
อ่า
bug อย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเล่นออนไลน์เนี่ยมันจะเป็น bug อย่างเงี้ยมันจะปุ๊บ
อ่าใช่
ปุ๊บปุ๊บดับไปดับอย่างเงี้ยเนี่ยครับก็ที่ถามว่าทำไมตะวันเพิ่งมาเล่นนะครับก็นั่นแหละครับ bug มันเยอะเกินไปอย่างเงี้ย
ครับ
นะนะครับเดี๋ยวก็ต้องซีรีส์นี้ก็ต้องจบได้แค่นี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ใน Survival นะครับนี่รู้สึกเป็นซีซั่นสองเนาะแต่ถ้าถามว่าจะทำต่อไปก็ดูอีกทีนึงนะฮะก็จบไปแล้วซีซั่นนี้นะครับก็ตีมังกรนะครับสู้ทุกตัวเสร็จก็โอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่ดูมาถึง
อ่า ใช่พี่ อ๋อ
part สุดท้ายนะครับถึง part สุดท้ายไม่ค่อยมีคนดูหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ <chuckles>
<laughs> โอเควันนี้ครับจากลาไปก่อนนะครับก็เจอกันในซีรีส์ซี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 ไม่ซีรีส์ซีรีส์อะไรคอมเมนต์มานะครับถามหน่อยว่าซีรีส์อะไรคอมเมนต์มานะครับหรือว่าไป
ซีรีส์ อ่า ครับผม
บอกใน Facebook ก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้จากลาไปก่อนคอมเมนต์ซีรีส์ใหม่ไว้ในใต้คลิปแล้วกันนะครับโอเคตะวันบ๊ายบายทุกคนหน่อยไหม
บ๊ายบายครับผม
อยู่กันมานานบ๊ายบายครับผม
อ่า
<laughs> ค้างเลยตู